มาครับ ISUZU D-MAX นะครับหลุดมาจากป้ายแดงเลขไมล์ 9,000 เท่านั้นนะครับกับรถปี 2022.23 นะครับรถคัดให้แล้วเรียบร้อยพี่สีเทาแลมโบนะครับราคาดีครับ 579,000 เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีว่าเลขไมล์แค่ 9,000 นะครับไม่ใช่ 90,000 นะ 9,000 ครับรถสวยๆเกียร์ออโต้นะครับ 1.9 ตัว Z เป็นตัว cab นะครับหรือ Space Cab นะ HI-LANDER นะครับกล้องถอยมีให้นะครับคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับ โอ้โหพี่คันนี้ต้องไวกันหน่อยนะฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ 10,000นะครับหมื่นหลักร้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยด้านในเป็นยังไงผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ คันนี้ผมขับมาเองพี่นี่ครับด้านในได้เป็นเบาะหนังคูลแม็กครับสีดำแบบนี้เลย นะครับด้านหลังสีสวยครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสานะครับเสา B หัวน็อตนี่กิบพี่ คันนี้ป้ายแดงครับหลุดมาจากป้ายแดงครับ นะครับพี่ทำไมเลขไมล์น้อยจังนะครับรถบอกยกเลิกสัญญานะครับ นะครับพูดสักสวยหรูเลยนะรถยึดมาพี่นะครับอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ล้างตั้งขายพอเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายตัวสีเทาแลมโบนะครับสำหรับ ISUZU D-MAX เกียร์ออโต้ราคาดีๆหลุดมาจากป้ายแดงครับพี่เลขไมล์ 9,000 เท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ 1.9 นะครับตัว Z นะครับปี 2022.23 เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ 9,000 เนาะราคา 500,000 นะครับ 79,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ 10,000 หลักร้อยแล้วกันนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยกับป้ายทะเบียนนะครับ5961นะครับก็เข้ามาแล้วนะคันนี้ผมขับมาจากสาขาสุวินทวงศ์นะครับมาที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับก็ระยะทางประมาณ 10 กิโลนะครับช่วงล่างดีมาก ระบบเกียร์ดีมากพี่เพราะว่ารถแค่ไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นนะครับซื้อสดผมว่าคุ้มนะครับคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะอยู่เนาะนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ daytime แล้วเรียบร้อยพี่นี่ครับสีเทาแลมโบกระจังด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมเคี่ยวแดคูล่าตัวนี้เลย นะครับ2ชั้น นะครับป้ายทะเบียนสวย นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บกันชนครับโอ้โหพี่รถเนียนกริบครับ คันนี้รถเนียนกริบนะครับดิสหน้านะผมให้ดูจานดิสก่อนพี่ ไม่คลิกเลยนะจานดิสนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในครับนี่ครับ รถป้ายแดงชัดๆนะครับยาง Bridgestone นะครับปี 2022 นะครับเป็นยางโอ้โหยางยี่ห้อด้วยนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าครบถือว่าจบเลยกันศาสตร์มีให้ทั้งประตูหลักแล้วก็แคปเลย นะครับกระจกมองข้างเนี่ยพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าออปชั่นจัดมาเต็ม นะครับบอกเลยว่าออปชั่นจัดมาเต็มครับหลุดมาแล้วเรียบร้อยพี่ นะครับหลุดมาแล้วเรียบร้อยนะต้องไวกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเลขไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นครับไม่ใช่ 90,000 นะ 9,000 พี่นะครับก็ถือว่าสวย 1 คันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะครับ นี่นะครับ หนาปึ๊กเลยพี่นะครับพ่นกันสนิมจากโรงงานเขาพ่นมาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับอันนี้คือยางขอบ 17 นะยางมาตรฐานเขาก็ 255/65 นะครับก็ได้แก้มที่ใหญ่ขึ้นความนุ่มก็นุ่มยิ่งขึ้น ตัว Isuzu นุ่มอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือ D-Max นะครับ ความนุ่มเขากินขาดเลยนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของ ตัวอีกแบรนด์หนึ่งนะครับคือแบรนด์โตโยต้า นะครับเขาจะ เก่งในเรื่องของช่วงล่างอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญก็เป็นแบรนด์คู่คนไทยมานานนะครับกล้องถอยมีให้นะครับตรงตามรุ่น นะครับตรงตามรุ่นเลยแล้วก็ในส่วนของ liner ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่ครับ liner ไมล์ 9,000 พี่ โอ้โหแบบแม่พิมพ์อยู่ครบครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสะโพกนะครับนี่ครับสวยนี่ นะครับสีเดิมรอบคัน สีเดิมรอบคันครับ นี่ครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเค มาครับมาชมในส่วนของฝั่งขวากันดีกว่านะครับฝั่งขวาก็สีเดิมนะครับสีเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวคัสซีรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับราคาดีเลขไมล์ 9,000 นะครับมาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อยครับมือจับโครเมียม นะครับมือจับโครเมียมผมขออนุญาตดึงออกเห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะ โอ้โหรถสวยมากครับ รถสวยมากนะขออนุญาตเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า นะครับขออนุญาตดูในส่วนของตัวแคปก่อนเนาะนะครับขออนุญาตดึงกุญแจก่อนนะ เสียงดังนิดนึง นะครับตัวเบาะตรงภายในตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็ตรงชุดคอนโซลนะครับด้านหลังก็มีจุดชาร์จนะครับ จุดชาร์จเขายังไม่มีให้แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้แต่ใครอยากเอาไปเพิ่มเติมนะครับเขาทำเบ้ามาให้แล้วนะครับลูกค้าสามารถไปเพิ่มเติมได้เลยมีช่องวางโทรศัพท์นะครับช่องวางของให้ นะครับแล้วก็นี่เลย นะครับเป็นเบาะแคปหนังนะครับตรงนี้ก็เป็นพนักพิงแบบผ้านะครับก็ตรงตามรุ่นเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเสานะครับ นี่ครับหัวน็อตนี่เก็บกริบเลยพี่ นะครับหัวน็อตนี่กริบเลยนะครับ ก็ตรงประตูนะ คอนโซลนะครับ โอ้โหใหม่กริบเลยพี่ นะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะคูแม็กนะครับเป็นเบาะคูแม็ก นี่ครับเป็นนวัตกรรมของเขานะครับเป็นเบาะสีดำนะครับไม่ขาดไม่ยุบตัวเลยและที่สำคัญในส่วนของพวงมาลัยครับไม่มีลอกครับพี่ ใหม่กลิกเลยนะครับนี่ครับมี Cruise Control ตัวล็อกความเร็วนะครับตัวล็อกความเร็วลงที่ลาดชันก็มีมาให้นะครับหมวด Auto Run มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับคอนโซลนี่ครับสวยๆเลยพี่ขออนุญาตดึงออกนะนี่เลย นะครับถือว่าครบจบ เนาะถือว่าครบจบแล้วก็ในส่วนของตัวเสา A นะครับ นี่ครับหัวน็อต นี่ครับใครได้ไปยังไงคุ้มนะครับคันนี้ผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน นะครับ มา ในส่วนของฟังก์ชันนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันเนาะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับขอลดเสียงแอร์แป๊บนึงนะครับ นี่ครับเลขไมล์ 9,200 ครับพี่ 9,200 กับอีก57 กิโลเมตรนะครับอ๋อขออนุญาตลดเสียงเพลง เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เนาะนะครับตัวพวงมาลัยนะครับสวยเลยนะครับเป็นแบบก้านกันพลาดนะครับหรือกันหลุดมือนะครับตัวนี้ก็สวยนะทำเป็นโครเมียมมานะครับแต่โครเมียมเป็นโครเมียมแบบด้านๆนะครับใครไม่รู้ว่าโครเมียมแบบด้านเป็นยังไงนี่ครับแบบนี้เลย นะครับจะออกเป็นสี บรอนซ์หรือเปล่านะครับไม่ครับเป็นโครเมียมแบบด้าน นะครับก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าสวยเลยแล้วก็ได้หน้าจอ 7 นิ้วมานะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็รองรับในส่วนของพวก Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับได้ด้วยนะผมขออนุญาต ไปที่การ ตั้งค่าแล้วกันขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จึ๊บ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 ระบบนะครับระบบที่เกี่ยวข้องนะ Wi-Fi นะครับบลูทูธนะครับได้หมดเลยนะตัวกล้องตัวอะไรนะครับระยะบอกเส้นนะครับมีไม่มีปรับตั้งได้นะครับผมขออนุญาตเข้าเกียร์ถอย นี่ครับเกียร์ถอยชัดมากนะครับเส้นบอกระยะมีให้ นะครับ แล้วก็ตัวล็อกความเร็วลงที่ลาดชันมีให้นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าครบจบแดชบอร์ดด้านหน้านะพี่นี่เลย นะครับตรงนี้เป็นหนังนะเป็นหนัง soft touch กดปุ๊บดีดปั๊บโอ้โหของใหม่ครับ เดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ มาครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์เลยนะครับสภาพเป็นยังไงพี่โอ้โหใหม่กริบครับ ใหม่กริบนะแต่คันนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับแต่น่าจะใหม่อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตยึดตรงนี้มันหายนะครับเราทำการ หาซื้อนะครับมาติดตั้งให้อยู่นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะ นะครับนี่การมาร์กการอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยพี่ นี่เลย นะครับถือว่าสวยนะเทอร์โบนะครับใหม่กริบครับ เสียงเครื่องยนต์นี้แน่นๆนะครับ นี่ครับหัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยอยู่แล้วนะครับด้านข้างนะ ไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยนะครับสีเดิมรอบคันตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบนะครับ นี่ครับ nameplate เขา RZ4E นะครับ TC นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว4ประตูยกสูงเลย นะครับ อัตราการเร่งดีกว่าแน่นอนพี่นะครับเพราะว่าในส่วนของน้ำหนักเขาเบากว่านะครับแล้วก็แยกโซล่าอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นะครับรถเดิมๆ ใครได้อย่างนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถามว่าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เท่าไหร่ประมาณหมื่นนะครับหมื่นบวกลบนะแล้วแต่ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษหรือไม่นะครับแต่ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าว่าจะเลือกผ่อนนะครับก็คันนี้ก็ถือว่าคุ้มยิ่งซื้อสดยิ่งคุ้มกว่านะครับเพราะว่าราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะเหมือนกันนะครับกับเลขไมล์ 9,000 ซื้อรถดีๆเลือกเต็นท์ดีๆพอนะครับก็ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ